สวัสดีครับก็วันนี้มาถึงคิวของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีมะโรงนะครับก็จะ มาพูดในเรื่องของเอ่อการห้อยพระหรือแขวนพระเพื่อแก้ดวงแก้เคล็ดเสริมชะตานะครับในเรื่องของโชคลาภความเจริญในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับเดี๋ยวจะพูดเกริ่นในเรื่องของปีมะโรงตามหลักของ ตำราพรหมชาติก่อนนะครับปีมะโรงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของงูใหญ่นะครับเรียกว่าชาติภูมิเทวดาผู้ชายธาตุทอง มิ่งขวัญโชคลาภ กอก็คือที่กอไม้ไผ่หรือต้นนิ้วนะครับ คนเกิดปีมะโรงเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ยเป็นงูนาคราชธาตุทองนพคุณนะครับ เกิดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเป็นพญางูเหลือมธาตุทองนะครับ เกิดเดือนสิบเอ็ด สิบสองและหนึ่งคือพญางูเห่ามีพิษมากธาตุทองนะครับ และเดือนสุดท้ายนะครับคือสอง สาม สี่นะครับคือเดือนสองเดือนสามเดือนสี่คืองูพญางูดินไร้พิษธาตุทองปีมะโรงวันอาทิตย์ก็คืองูบริวารมากเป็นพญานาคราชางูทั้งปวงนะครับวันจันทร์นะครับก็คืองูสาธารณะมักอาภัพโชคไม่สู้ดี วันอังคารงูพิษร้ายมักเย่อหยิ่งทะนงตัวเองมิสู้ดีนะครับวันพุธ งูถูกคนตัดหัวมักถูกรบกวนให้ได้รับความรำคาญมิสู้ดีเหมือนกันนะครับ วันพฤหัสงูสัตว์มีกรรมคนมักจับไปเล่นไปแสดงมักอดอดอยากอยากมิสู้ดีนะครับส่วนวันศุกร์งูคนตีหลังหักทิ้งไว้ในโพรงนะครับถูกตีหลังหักทิ้งไว้ในโพรงท่านว่า โรคร้ายมักเบียดเบียน มิสู้ดีนะครับ งูวันเสาร์คืองูเทพารักษ์นะครับ มักประสบความสำเร็จเพราะมีผู้อุปถัมภ์ดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของงูตามเดือนและวันและตามวัน ทีนี้มามาดูในเรื่องของคู่นักษัตรนะครับเช่นคู่ที่เหมาะสมเช่นปีชวดปีเถาะปีกุลปีวอกคู่ที่พอใช้กันได้นะครับคือปีขานปีมะแมปีละกาปีมะเสงปีมะเมียนะครับ คู่ที่พอเข้ากันได้นะครับคือปีขานปีจอส่วนคู่ที่ไม่ถูกโฉลกก็คือ ปีฉลูปีมะโรงนะครับอันนี้ก็เป็น ลักษณะของพรหมชาติคนเกิดปีมะโรงหรือปีงูใหญ่นะครับ มีมิ่งขวัญโชคลาภอยู่ที่กอไผ่หรือต้นงิ้วนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของเอ่อวัตถุมงคลนะครับ ที่เหมาะกับคนที่เกิด ปี มะโรงวันอาทิตย์ครับเขาบอกว่าเป็นคนที่มีบริวารมาก มักจะได้เป็นผู้บังคับบัญชาคนส่วนใหญ่นะครับมีทรัพย์มากแต่เก็บไม่อยู่มีมากก็จ่ายไปเยอะอะไรประมาณแบบนี้นะฮะแต่เงินก็ไม่ขาดมือนะฮะก็มักจะหามาหมุนเติม ได้อยู่ตลอดเสมอนะครับก็ เขาบอกว่าก็ แนะนำให้แก้เคล็ดด้วยการแก้มือเติบเนี่ยนะครับโดยให้ ท่านผู้นี้นะครับที่ท่านที่เกิดปีมะโรง วันอาทิตย์เนี่ยให้สวมพระชัยวัฒน์นะครับ เพราะว่าพระชัยวัฒน์เนี่ย ในตำราเดิมบอกว่ามีความหมายถึงการชนะอุปสรรคทั้งปวงนะครับ และดวงของท่านเนี่ยเป็นดวงผู้นำของคนด้วยนะครับก็ควรที่จะแขวนพระชัยวัฒน์นะครับจะได้มี ชัยเหนือผู้อื่นนะครับแล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จ ตามใจปรารถนานะครับอันนี้ก็สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ปีมะโรงนะครับ ในส่วนในคราวหน้าก็จะเป็นคนเกิดปีมะเส็งวันอาทิตย์เช่นกันจะวนไปให้ครบนะครับก็หวังว่า อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์และท่านที่เกิดวันนี้ลองนะครับลองไปหามาห้อยดูนะครับหาพระชัยวัฒน์มาสวมใส่ดู ว่าจะเป็นไปตาม ตำราโบราณหรือไม่นะครับ ตามคติพุทธนะครับโอเคก็หวังว่า น่าจะ มีประโยชน์สำหรับท่านที่ติดตามคลิปของผมนะครับช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับ ท่านที่ติดตาม ในหัวข้อนี้และหัวข้ออื่นๆซึ่งมีให้มีเรียนรู้มากมายในช่องของผมนะครับลองคลิกเข้าไปดูในข้างในคลิปต้นต้นทางนะครับตั้งแต่เริ่มทำมาเจ็ดปีแปดปีเนี่ยนะครับโอเคก็ขอให้ทุกท่าน หรือท่านที่เกิดปีมะโรงวันอาทิตย์สมปานมุ่งมา่ปรารถนาสวัสดีครับ